ค่ะกราบหลวงพ่อพร้อมกันค่ะ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท ค่ะ กราบนมัสการ พระครูโสพลธรรมรังสี เจ้าอาวาสวัดป่าโยธาประสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุทธ์ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนายธรรมนูญบุญงอก คณะท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกของการเข้าโครงการสู่ร่มอารามของสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้จุด เทียนเทียนธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ นักเรียนทุกคนประนมมือนะคะ ค่ะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการที่แท่นอ่านคำกล่าวรายงานค่ะ นักเรียนนั่งท่าพับเพียบค่ะ
กราบนมัสการพระครูโสภณธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ กับผมนายธรรมนูญบุญงอก ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สู่ร่มอาราม ขอกราบขอบพระคุณ พระครูโสภณธรรมรังสีเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่พระคุณเจ้าเมตตาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สู่ร่มอารามของนักเรียนในวันนี้ โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา สิบ วัน โดยมีกลุ่มเป้าหมายของโครงการคือนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยเข้าร่วมกิจกรรมต่อเนื่องกันไปตามปฏิทินในโครงการ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม และได้รับความเมตตาจากพระวิทยากร วัดป่าโยธาประสิทธิ์ ด้วยดีเช่นเคย การดำเนินงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างเจตคติให้นักเรียนเห็นคุณค่า และตระหนักถึงความสำคัญของวัดซึ่งเป็นศาสนสถานของศาสนาพุทธ สอง เพื่อขัดเกลาจิตใจนักเรียนให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ประพฤติตน ประพฤติปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามหลักธรรมทางศาสนา ร่วมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ชาติไทยสืบไป สาม เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะพึงประสงค์ แปด ประการให้นักเรียนนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และในวันนี้สายชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้นำนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบสอง คน คณะครูผู้ดูแลจำนวน สิบ คน รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสอง คน เข้าร่วมโครงการเป็นสายชั้นแรก บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบนิมนต์พระครูโสภณธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ ประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สู่ร่มอาราม ของโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกล่าวให้โอวาทข้อคิดคติธรรม แก่ผู้เข้าร่วมโครงการตาม ตามเห็นสมควร ขอกราบนิมนต์ครับ
ขอถวายความเคารพพระวิทยากร ทุกรูป ขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองตงพระวิทยาคมและคณาจารย์ทุกท่านตลอดถึงสวัสดีนักเรียน ทุกท่านที่ เราเข้ามาสถานที่ตรงนี้เรียกว่าวัดวาอารามเป็นที่อยู่ของภิกษุสงฆ์หรือผู้นักปฏิบัติธรรม เป็นโอกาสดีที่เรามีนโยบายโครงการที่จะ พัฒนาจิตใจของพวกเรานั้นให้ไปสู่เป้าหมายคือคุณงามความดีเรียกว่าปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้เป็นคนดีของพ่อแม่ครูอาจารย์และเป็นคนดีของประเทศชาติในอนาคตเราวันนี้เราเป็นเด็ก ไปข้างหน้าก็ไปสู่ หนุ่มสาวและ วัยกลางคนจนถึงวัยชราและแต่บุญวาสนาของคนที่อายุขัยของคนที่เรียกว่า สัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมหุวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเรียกว่าเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐพูดกันรู้เรื่องแต่มนุษย์นั้นจะอยู่คนเดียวไม่ได้ เป็นสัตว์สังคม ต้องอยู่ร่วมๆกันตั้งแต่จะมีพื้นฐานบุญเก่าส่งมาให้เป็นคนดีความนึกคิด ไม่ชอบวุ่นวายชอบ ทำตัวให้เป็นคนดีแต่ว่า บุญเก่านั้นสร้างมาแม้แต่การทำบุญทำทานบุคคลไม่ต้องเชิญชวนเข้าวัดเข้าวาแต่มันจะมาเอง พัฒนาของเพราะบุญกุศลนั้นมันมีอยู่เบื้องหลังจนถึงความสำเร็จการครองชีพความเป็นอยู่ของในสังคมและในโลกใบนี้จะเป็นคนที่งามในเบื้องต้นคำกลางและที่สุด นั่นเรียกว่ามีการเรียนรู้เมื่อเราเด็กวัยเรียนเราก็ต้องมีหน้าที่เรียนให้ดีที่สุด เพราะความเรียนในที่วัยเรียนนั้นเป็นความจำความอะไรอ่านก็จำง่าย นั่นเรียกว่ามันอยู่ในสมองของคนเราคนเราก็แปลกเนาะสมองบางทีเราก็จำอะไรมากมายเหลือเกิน จำบางทีบางคนก็สามารถระลึกชาติอดีตชาติเคยเป็นอะไรมาก่อน มันจะรู้ด้วยปัญญาในการปฏิบัติธรรมแต่เราก็อย่างน้อยก็รู้ในปัจจุบันที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนดีมีพ่อแม่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เป็นเด็ก จนวัยต้องศึกษาเล่าเรียนต้องอาศัยทุน ของพ่อแม่ช่วยเกื้อหนุนเกื้อกูลแต่ถ้าเราเป็นคนดีก็จะใช้ทุนเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ใช้สติปัญญาเพื่อดำเนินชีวิตในภายภาคหน้าไม่ให้ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะคนเรานั้นถ้ามีคนดีแล้วจะแม้แต่จตุปัจจัยเงินทองก็จะใช้ก็ต้องคิดแล้วคิดเล่าจะใช้เกิดประโยชน์ก็มีค่าถ้าเราทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราใช้เป็นมีคุณค่าก็จะมีผลประโยชน์ต่อตัวเราแต่ถ้าเรามั่งมีสีสุขเกิดอยู่ในความประมาทเราก็จะดำเนินชีวิตในทางเป้าหมายที่ถูกต้องเพื่อชีวิตเรานั้นเจริญในสังคมเป็นที่ยอมรับของสังคมในทางที่ดีเรียกว่าคนที่มีสติปัญญาฉะนั้นที่เราเข้ามาอบรมปฏิบัติธรรมการเรียนรู้กัน ศึกษาเพราะธรรมะนั้นต้องอาศัยความสงบความนิ่งความขวัญจันเพียรความศรัทธาหรือว่าศรัทธาคือความเชื่อเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมเพราะคนเรานักเรียนถือว่าเป็นคนดีว่าหลายๆชีวิตในประเทศไทยนั้นหกสิบกว่าล้านคนบางคนก็เกิดมาเป็นคนที่อาภัพ มีตาแต่มองไม่เห็นมีขาก็เดินไม่ได้มีปากก็พูดไม่ได้มันมีหลายๆอย่างแต่บางคนก็เอาชีวิตของเขานั้นไปใช้เกิดประโยชน์พึ่งตัวเองได้แต่เราเป็นคนดีมีขาสองขามือสองมือมีหัวมีมันสมองพ่อแม่เลี้ยงดี ไม่ทุกข์ยากลำบากไม่ขัดสนมีหน้าที่เราเดินไปข้างหน้าเราต้องเอาความรู้ความ เรียนรู้กับสังคมเพราะคนคนเรานั้นถ้าคบคนใดนิสัยก็เช่นนั้นแหละ ถ้าเราคบคนดีเราก็จะเจอแต่คนดีๆความนึกคิดความ คิดอ่าน ความปรับปรุงตัวก็จะยิ่งมีการพัฒนายิ่งขึ้นไปแต่ถ้าเราคบไม่คนไม่ดีมีแต่ตกต่ำตกต่ำทั้งตัวเราและเป็นที่เสียชื่อของโรงเรียนตลอดถึงพ่อแม่ที่ให้กำเนิดมาเราก็เสียศูนย์ไปเลยบางที เพราะเรานั้นขาดสติถ้าเรามีสติว่าเช้าขึ้นมาเราต้องทำหน้าที่ ไม่คนไม่คนเป็นไม่คนเป็นคนใบ้คน พิการมีการงานที่เราจะต้องช่วยพ่อแม่อะไรต่างๆที่จะเป็นคนฝึกหัดปฏิบัติทำให้ชีวิตเรานั้นมีคุณค่ารู้จักตอบแทนมีความกตัญญูต่อผู้มีอุปการะคุณชีวิตเราก็จะไม่ตกอับมีแต่ดีขึ้นขึ้นเพราะเทวดาทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลดีมีความกตัญญูกตเวทีทำอะไรก็ไม่ทุกข์ยากลำบากมีแต่ความเจริญแม้แต่เราไม่ไม่สามารถที่จะรู้ว่าชีวิตเรานั้นอนาคตจะเป็นยังไงแต่ถ้าเราทำความดีนั้นรับประกันว่าต้องเป็นคนดีอ่อนน้อมถ่อมตนไม่แข็งกระด้างรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้ว่าตรงไหนที่ควรความทำความรบเราก็จะพิเราก็อ่อนน้อมถ่อมตนก็จะเป็นคนดีอันชีวิตคนเรานั้น ถ้าบุคคลมีความกตัญญู รู้คุณของผู้มีอุปการะคุณและตอบแทนพระพุทธเจ้าก็ยังสรรเสริญว่าเป็นยอดบุคคลเพราะบุคคลในโลกนี้มันหาได้ยากสองประเภท มีผู้ปการีผู้มีอุปการะคุณต่อเราและบุคคลที่มีความกตัญญูตอบแทนนี่เป็นสิ่งที่หาได้ยากฉะนั้นนักเรียนทุกคนที่เราเป็นคนที่ได้เปรียบกับบุคคลที่ ไม่มีโอกาสเรียนการศึกษาบางทีเราก็เป็นคนดีเราภาคภูมิใจและก็ได้มีเข้าที่โรงเรียนที่มีการศึกษามีอุปกรณ์พร้อมที่จะพัฒนาจิตใจของเราเพราะฉะนั้นเราต้องแข่งกันในทางความที่ดีคนไหนที่ไม่ดีแล้วก็อย่าไปคบคนไหนที่ดีแล้วก็คบแล้วจะมีการเรียนรู้กับชีวิตของเราก็จะใช้ไอเดียข้อคิดของเขานั้นมาพัฒนาชีวิตของเราจะเป็นคนดีฉะนั้นว่าวันนี้เป็นโอกาสที่นักเรียนทุกท่าน ได้เข้ามาอบรมจริยธรรมจะได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระวิทยากรจนถึงพระวิทยากรทุกท่านที่มาได้อยู่ตรงนี้เรียกว่าเราเอาคุณงามความดีแต่ใช้ชีวิตไม่ใช้เวลาไม่มากแต่จะมันมีคุณค่าถ้าเราเอาไปคิดไปไปแยกแยะไปใช้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ว่าเราจะเป็นอยู่ในห้องเรียนหรือจะ นอกห้องเรียนหรือไปบ้านอะไรก็แล้วแต่เราใช้คุณงามความดีในชีวิตพัฒนาชีวิตเราให้เป็นคนที่ที่ดีเราเริ่มเป็นคนดีเมื่อเกิดมาดีแล้วเราก็อยู่ดียิ่งเราเกิดมาในเมืองไทยเป็นประเทศที่มีอุดมสมบูรณ์ทางคุณธรรมจริยธรรมมีพระภิกษุสงฆ์สามารถทำบุญทำทำทานได้หลายอย่างฉะนั้นการที่เราประมาทไม่ได้หรือเราเกิดมาถ้าถ้าเราอยากเป็นคนที่มั่งมีสีสุขก็ต้องรีบให้ทานไม่ว่าพระทำบุญทำทานแล้วก็รีบทำไปเรื่อยๆยังเป็นเด็กเมื่อโตไปสิ่งที่ได้มาคือคุณงามความดีที่เราทำไปเพราะคนเราจะเป็นคนที่สวยงามมี สุภาพเรียบร้อยต้องมีศีลธรรมถ้าเราอยากมีสติปัญญาก็ต้องปฏิบัติเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาเราก็อย่าขาดทำไปเรื่อยๆยิ่งเราเป็นเด็กนั้นถ้าเราทำไปเรื่อยมีพื้นฐานที่ดีจะเป็นคนที่มีพัฒนาและก็จะมีแต่คนความเจริญรุ่งเรืองนั้นเราว่าเข้ามาตรงนี้เรียกว่าทำหน้าที่เรา เป็นผู้ฟังนั้นถ้าเราไม่เข้าใจอะไรก็สามารถถามพระวิทยากรหรือท่านวิทยากรที่จะเอาไปชีวิตประจำวันจะเป็นคนดีฉะนั้นกระผมหรืออาตมาภาพได้กล่าวให้โอวาทก็สมควรแก่เวลา
นักเรียนคะประนมมือค่ะ
ในที่สุดนี้ขอให้นักเรียนทุกท่านจงตั้งใจศึกษาฟังและก็เอาเมื่อสิ่งไหนที่ดีก็พยายามเอาไปชีวิตประจำวันเราก็จะเป็นคนที่มีความคิดที่ดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะคนเรานั้นดีอยู่สามประการดีทางกายประพฤติสิ่งที่ดี ดีทางวาจาพูดแต่สิ่งที่ดี ดีทางจิตใจระลึกคิดแต่ดีๆได้ไม่อาฆาตพยาบาทปองร้ายเขาใครมีแต่เป็นคนที่มีน้ำใจถ้าเราประกอบคุณธรรมเหล่านี้เราจะเป็นคนที่ดีย่อมมีความสุขความเจริญในที่สุดนี้ขออำนวยพรทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกๆประการเถิดขอเจริญพร
สาธุ นักเรียนกราบ ลา หลวงพ่อโสพลธรรมรังสีพร้อมกันค่ะลูก อัญชลี วันทา